สวัสดีครับอยู่กับผมโมโหราจ่อยแล้ววันนี้ผมมาจะมาเป็นซามูไรนะครับ โอ้ my god ผมเจอโกโจ ไวไอ้โง่ ไวไอ้โง่กูเกลียดมึงโกโจ กูไม่เป็นแล้วบัวขาวกูจะเป็นคิริโตะ
บัวขาวอ่ะจริง ๆ แล้วบัวขาวเป็นคนกัมพูชา
ตายไปซะไอ้กากแล้วมึงมาจากไหนนะวะนั่นน่ะ
บาดแผลที่กลางหลังเป็นความอับอายของนักดาบ ยอด
กูเริ่มขี้เดียดผู้หญิงในเมพอนี้แล้ว ตายไปซะไอ้กาก พ่อมึงตาย ไวไอ้โง่ คิดแผนชั่วออกแล้วกู มึงเจอกูแน่ไอ้เหี้ยโลน ตายไปซะไอ้กาก มึงใครวะไอ้เหี้ย โถมึงอีกแล้วอีกะ วันนี้แหละวันตายของมึงอีขี้แค้น พ่อมึงตายเมื่อกี้กูไม่นับเพราะมึงรุม ไว้ไอ้โง่ตายไปซะอีขี้แค้น กูคิดแผนชั่วออกอีกแล้วโทษไอ้เบคอนหัวควยอีเฮียนี่มันมาอีกแล้ว กูล่อจากอีเฮียนั่นแล้ว อุ้ยพิมพ์อะไรอยู่วะนั่นแต่กูไม่สนกูแทงหมด ผมขอออกเกมหนีอีเฮียนี่ก่อนแล้วใครที่อยากเล่นกับผมเข้าลิงก์ Discord ในคอมเมนต์นะครับ